ทีมงานสั่งเดินให้เร็วมีหมัดมีแข้งนะครับไปยืนคุยไม่ได้ดูนะครับมาแต่ละเม็ดโอ้โห
โอ้ย แทงเกือบขึ้นหน้า
นี่ดูว่าจอมโหดยังไม่เร่งเกมนะครับเนี่ยชกไปเรื่อยๆก่อน แบ็กกันเอาต้องชวนทะเลาะเบียดปล้ำในเหมือนกันนะครับ ดูว่า วันนี้จะได้เปรียบน้ำหนักแล้วครับไม่ต้องชั่งแต่รูปร่างนี่เสียเปรียบเห็นโอ้ยสายมาแล้วครับ2เม็ดแรงๆ ไม่สนนะครับยิ่งโดนก็ยิ่งเดินนะครับพยายามจะเบียดไปปล้ำในมาดูจอมโหดนะครับโอ้โหอาศัยลูกขวางแทงไหวไม่ไหวนะครับแบบนี้ทรงนี้นี่โอ้โห แรงๆทั้งนั้นเอาแล้วครับดูขวางได้แต่ละเม็ด
โอ้โห ไม่ต้องดูอาวุธแล้วครับดูบังลีบอกไหวไม่ไหวตั้งคำถามแบบนี้นี่เหมือนจะจบไม่จบหรือเปล่าครับคุณเอก
เดี๋ยวดูครับแม่เจอของใหญ่แบบนี้ครับแบล็กกันครับ
โอ้แต่ยังสู้ได้ดีนะ แกสู้นะดูครับ เล็กก็จริงแต่ว่านี่ไงเอาเซ่ จุดประกายความหวังรถไฟร่วมขบวนเดียวกันมาแล้วโว้ย
อาศัยลูกเก่าเข้ามาช่วยนะครับโอ้โหบิดเหลี่ยมจับตี โอ้โหแต่ว่า
โอ้โห
ดูนะครับมาแต่ละเม็ดจอมโหด
อ้าว อ้าวแต่
แบกกันก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้แล้วครับไม่ยอมครับ
เอาเหลี่ยมเอากึ่นมาสู้ด้วยนะถือว่าทำได้ดีเลยครับยกนี้แบ็คกัน
คือโดนลูกใหญ่ๆแหลมๆไปเยอะครับแต่ว่ายังมีหลักเหลี่ยม มาผ่อนหนักเป็นเบาบ้างครับแบล็กกันครับอ้าวนี่ขยับเข้ามาต่อยหมัดครับหมัดซ้ายครับแบล็กกัน
เอา อย่าไปจูบเอานะนวมนะ
จอมโหดโอ้โหดูครับแข้งซ้ายยาวๆเลยครับนี่ครับมาอีกแล้ว
โอ้โห รูปร่างดีมากเลยจอมโหดดูขวางขวางเสียบโอ้โห เสียบได้ไหมลากลากลากไอขวาไว้ก่อนไม่ถนัดก็ไตได้
โอ้โหแบ็กกันนี่ก็มีตั้งกำแพงหน้าไว้ด้วยนะครับ ไม่ให้จอมโหดนั้นตีซ้ายได้ถนัดก็ต้องเด้งตีขวานะครับเบียดเข้าไปนี่นะครับ
โอ้โหเอาโอ้โห
โอ้โห โดนแข้งขวาหมัดขวามีโต้ตลอดโดนไปเยอะนะครับแบ็กกันแต่ไฟนี้ถือว่าหัวใจนี่สอบผ่านนะครับก็พยายามสู้อย่างเต็มที่แล้วครับ
สู้มาก แข็งแกร่งเหลือเกินครับดูครับ มีอาการให้เห็นก็จริงแต่ว่า อาการที่จะบอกว่าตัวเองนั้นยอมยังไม่มีครับคุณเอก
แกโดนเยอะแต่แกก็นิ่งอะครับพยายามโต้ พยายามค่อยๆลำเลียงเกมขึ้นมาแล้วบิดลูกนี้ครับแม่
เอาดิหัวทิ่มไปทีนึงเอา
ล่อสักขาชี้ฟ้าเหมือนกันเลยครับ
โอ้โห มีความหวังนะแบบนี้ เอา30 วิบังลีถ้าจะเปลี่ยนเกมนี่จะเปลี่ยนยังไงดีโอ้โหแต่โดนเตะแบบนี้นี่มันแม่ ไล่ๆมานี่หายไปหมดครึ่งทางบังลี
โอ้โหดูลูกขวางพอขวางได้เนี่ยมันน่ากลัว ดูนะครับจอมโหดกดลงไปตี
อ้าว
นี่นะครับโอ้โห
ขวางน่ากลัวแต่ตีไม่น่ากลัวแล้วนะบังลีแบบนี้นะ
แต่จังหวะสุดท้ายนี่แบ็กกันนี่เก๋าเหลือเกินนะครับบิดนิดเดียวนี่
เอ้ย ล้มบ่อยๆยังไงกัน
ล้มกิ้งลงไป เอาละครับเริ่มจะมีสีสันขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อใน
อันนี้ได้ลุ้นนะคุณเอกเอาดิเอา ว่ามันเย้ายวนชวนให้ถล่มใส่คู่ต่อสู้ครับอาชีพจำนวนนี้
ฮึดเลยแหละครับ
เหลือไม่ถึง10ช่วงตัวแล้วนะครับตอนนี้นี่โอ้โหสถานการณ์
นั่นไง
เบียดไป
อ้าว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 
นี่แหละครับมาได้ลูกเก๋าแล้วช่วยครับเล็กกว่าก็จริงนี่ครับแข้งขวาโอ้โหแล้วก็นิ่งด้วย
เอา
ขยับออกแข้งอีก 3-4 ดอกนี่เป็นเรื่องเลยครับ
เป็นเรื่องได้ไหมอ่ะแต่ละทีว้าวจอมโหดจอมโหดต้องให้เห็นนะ ออกไม่ออกครับช้าแม่ดูครับ พอช้าแล้วชิงทำก่อนเลยครับ ทางด้านของแบ็กกิน ดูครับ นายเอาเสียบเอาแล้วครับแม่ก่อนหน้านี้นี่เสียบเสียงไม่ดังนะแต่ว่าพอมายกนี้นี่ทางด้านของแบ็กกินนี่เสียบแล้วเฮดังลั่นครับ แบ็กกันนะครับขอไป
เอาละครับขยับเข้าไปจอมโหดยังคงเดินเหมือนเดิมนะครับดูว่าแบ็กกันเนี่ยเริ่มจะได้ใจมีบังมีโต้ด้วยแข้งขวาสวยๆนี่แหละครับ
โอ้ โอ้ เอา
โอ้แม่นด้วยจอมโหดก็โต้คืนด้วยซ้ายเหมือนกันวงในก็ล็อกเอาไว้ก่อนตีได้ไม่ได้
เอา
ตีเสร็จแล้วก็ตั้งกำแพงเอาไว้โอ้โห
เฮ้ยยังไง
เอาละครับ สถานการณ์เริ่มจะปั่นป่วนอีกครั้งแล้วครับ
คุณเอก คีบไม่ได้กดไม่ได้
โอ้ยามา200,000ดูตัวใหญ่ขึ้นเลยนะ
<laughs>
<laughs>
เอาละฮุกซ้ายผมนี่มันจัดสภาพเป็นแบ็กกิ้นเลยยกที่แล้วบางรีภาคเป็นแบ็กขวาไปยิ่งกว่าผมอีก
อ้าว อ้าวดันแล้วเตะลูกนี้ครับจอมโหด
โอ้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 
แบ็กกันขยับเข้ามาครับ ตีเข้าไป ตีเข้าไปอ้าว
เอาละครับจะทำต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับแบ็กกันทีมงานนี่ก็บอกว่าให้เดินออกแข้งเยอะๆมีหมัดสลับด้วยเอาเดินขยับเข้าไปยาฉีด 200,000 บาท
200,000ต้องเอาดิ
โอ้ ดูนี่นะครับ
โอ้ยซอก
มาแรงๆด้วยเอาวงในดูพยายามจะกดลงมาแล้วตั้งกำแพงหน้าไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้ไหมอ้าวโค
ดูโอ้โห
โอ้โห
มาโดนบิดล้มลงไปอีกเอาเลยครับมองหน้าพี่เลี้ยงเอาไงต่อพี่เลี้ยงบอกเดินเข้าไปไม่ต้องรอแล้ว
รออะไรล่ะเสียบเอามา
นี่แหละครับ โอ้โห
ไอ้ ไปเข้าไปเอาดูครับหมดไม่หมดอยู่ไม่อยู่ มาไม่มาเอาไปกันไปครับต่างคนต่างตีต่างคนต่างเสียบ ว่าพอมาถึงครึ่งหลังของยก4ครับจอมโหดนี่ดูว่าตั้งหลักตั้งลำตั้งเกมดูดีขึ้นมาครับคุณเอก
เอานี่ครับเสียบแหลมๆครับ ตีเข้าไป โดนแหมพยายามเล็กกว่าแล้วโดนกดเอาไว้ครับแบล็กกันครับแทงซ้ายอีกทีก่อนจากครับจอมโหด
ไอ
ดูว่าได้รูปร่างนะครับแล้วจังหวะขวานี่นะครับโอ้โห
โอ้โห
โดนไปอีกแล้วนะครับรูปร่างนี่เป็นถือว่าเป็นอุปสรรคเหมือนกันนี่ถ้าเท่ากันนะเป็นเรื่องเลยนะเนี่ย
นะโอ้ยเอายังเหลืออีก3 นาทียกหน้าเดี๋ยวมีอะไรยกหน้าฉีด200,000ยกหน้า
ยกที่5ยกสุดท้ายครับเอาต่อยลำตัวต่อยหน้ามาแล้วครับ ต้นน้ำหัวน้ำก็พยายามจะแรงขึ้นมาแล้วครับแบล็กกันครับ อัดฉีดก็รออยู่ด้วยนะครับ ไม่ยอมสักอย่างครับเจอ2แข้งพยายามต่อยคืน ต่อยได้หมัดหนึ่งแกลัดไว้เลยครับเอาจังหวะสุดท้ายเททิ้งไปครับแบล็กกัน หมัดขวาครับแบล็กกัน จอมโหดกอดไว้กอดไว้แน่นๆครับ ล็อกไว้แน่นๆครับ เจอแข้งมาอีกแล้วครับมาเตะยัดเข้ามาเลยครับ เนี่ยแกพยายามกอดเก็บเอาไว้ครับ เก็บอาวุธของแบล็กกันนะครับ ถอยรอป้องกันตัวดักจังหวะครับจับได้นี่ครับเทซะเลยครับ
ก็ยังคงหวังอยู่ครับแบล็คกันครับขยับลุยเปิดเกมต่อเนื่องแล้วครับ เหลืออีกประมาณครึ่งทางของยกสุดท้ายครับ จอมโหดเองนี่มั่นอกมั่นใจแล้วครับปิดเกมตัวเองไปแล้วครับด้วยการตั้งรับครับมีซ้ายคอยสาด แต่ต้องดูครับ1 นาทีเศษๆตรงนี้ครับแบล็คกันเองยังไม่ยอมครับ แต่ด้วยแนวทางด้วยวิธีการของเขาครับแม่ต้องบอกว่าเหนื่อยมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะยากเหลือเกินครับตอนนี้
เล็กกับใหญ่ด้วยพี่ติ๊บเวลาทำไปแล้วโอ้โห
แรงปะทะเนาะ
เป็นอุปสรรคเลยครับเพราะรูปร่างนะครับ
โดนไม่สะเทือนน่ะ แม่ยกที่ทำได้ดีขึ้นมาในยก 3นะ
ยก 3นี่พยายามมีฮึดแล้วนะ ยก3ได้ลูกทงลูกเทนะ
ยก3นี่ขึ้นมาได้ดีครับถือว่าเป็นยกที่ดีที่สุดของเขา แต่ว่า ถ้ารวมมาถึงตรงนี้ก็ถือว่าสู้ได้ดีเลยครับเล็กกว่าแล้วโดนหนักๆก็ยังชกให้ได้ลุ้นได้เชียร์กันจนถึงเนี่ยครับนาทีสุดท้าย
ก็ยังไม่ยอมเลยครับโอ้ยหมัดตรงๆพี่ติ๊บ
โอ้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  30 วิ30 วิได้ไม่ได้ได้ไม่ได้เอา200,000แม่ใครก็อยากได้แหละครับแต่มันทำไม่ได้จะให้ทำยังไงเนาะ
ใจอยากได้แต่ว่าร่างกายครับแหม มันก็เหน็ดเหนื่อยมันก็เหือดหายครับ
ขณะเดียวกันจอมโหดเองวันนี้ก็ต้องชมครับดูครับแม่บาทาลูกพัก มาแบบครบเครื่องจริงๆครับวันนี้นอกในมีหมดครับแม้กระทั่งลูกไม้มวยไทย
หมดยกสุดท้ายครับ เป็นจอมโหดเล็กนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับเอาชนะคะแนนแบล็กกันไกรศิลปภพบ็อกซิ่งยิมไปได้ครับคู่ที่2ช่วงที่2ครับ